สวีดัสสวัสดีนะครับก็พบกับช่างยูเช่นเคยนะครับอ่ะวันนี้ก็มาในค่ายของ Chevrolet นะครับ เป็น New Chev ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เครื่อง สองจุดแปด นะครับ อ่ะเคสนี้ก็ลูกค้านะครับขับเข้ามานะฮะด้วยอาการนะ แอร์เย็นไม่ฉ่ำนะครับประวัติลูกค้าก็ สอง เดือนที่แล้วเติมน้ำยามา หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็ อีก หนึ่ง ครั้งครับในช่วง หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้นัดช่างยูเข้ามาพอดีนะครับ ตอนนี้ก็พอที่จะสร้างความเย็นได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเย็นฉ่ำอะไรมากมายเนาะ อ่ะประมาณนี้ก็เคสนี้นะครับลูกค้าอยู่ อ่ารังสิตคลองสองนะครับอ่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะที่ ไว้วางใจนะฮะมาใช้บริการร้านยูออโต้แอร์ครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเก็บข้อมูลอ่ะค่าต่างๆกันเลยนะฮะ อ่ะนะครับความเย็นที่ผลิตได้ตอนนี้ฮะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า องศาครับจะลงค่อนข้างช้านะเพราะว่า อ่าสารทำความเย็นในระบบอ่ะไม่เพียงพอนะฮะอ่าลงมาที่ สามจุดสี่ ใช่ไหมฮะลงแค่หลักทศนิยมหลังนะฮะอุณหภูมิภายนอก สามสิบสองจุดสอง ครับความชื้น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะวันนี้ก็ ไม่มีแสงแดดนะครับคาดว่าช่วงบ่ายฝนน่าจะมีตกนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะนะครับก็มาให้ดูค่าสถานะต่างๆนะครับอ่ะแป๊บนึงครับ อ่านะครับ suction นะฮะสัก ยี่สิบแปด พี เอส ไอ ครับ อ่าด้าน high side ฝั่งสีแดงครับหนึ่งร้อยนะฮะเจ็ดสิบห้า พี เอส ไอ นะครับ เหมือนจะปกตินะครับแต่ไม่ปกติครับอ่าประมาณนี้ ท่อนะครับ อ่ะ ไม่ค่อยมีเหงื่อคายครับจะแห้งนะครับแห้ง ประมาณนี้อ่ะนะครับ คอมทำงานนะครับ น้ำไหลหยดดีนะฮะแต่น้ำไหลหยดนะครับ อ่าเยอะอ่ามีทั้งเย็นแล้วก็ไม่เย็นนะครับบางทีการแลกเปลี่ยนนะครับ มันไม่สมบูรณ์ก็มีน้ำไหลเยอะก็มีนะฮะอันนี้ก็ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ต้องสังเกตเนาะ น้ำไหลเยอะไม่ได้จำเป็นต้องว่าจะต้องเย็นฉ่ำเสมอไปนะครับคือการแลกเปลี่ยน เขาไม่สมบูรณ์เนี่ยจะมีปัญหาเหมือนกันนะฮะนะเรื่องน้ำก็ไหลเยอะนะแต่แอร์เย็นไม่ฉ่ำนะ อ่านะครับรถผ่านการใช้งานมานะครับหนึ่งเก้าสี่ครับหนึ่งสี่สองครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสองกิโลเมตรนะครับอ่าเคสนี้นะครับ เราก็ได้ทำการส่องดูตู้แอร์เรียบร้อยนะครับก็พบว่านะครับมีการรั่วซึมนะที่คอยล์เย็นนะครับก็เป็นปกติของรถพวกนี้นะฮะรุ่นเชฟ New Chev อ่า All New D-Max นะครับซึ่งเป็นปัญหาเรื่องตู้แอร์นะครับค่อนข้างที่จะ เจอรั่วบ่อยน่าจะที่สุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะเราทำการปรับแอร์ก็สิบแปดนะครับพัดลมสองขีดนะครับให้ดูเดี๋ยวเราจะเร่งวัดความแรงลมกันดูนะนะครับ อ่ะนะครับ ความแรงลมนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดนะฮะจุดสามครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนี่นะครับปรับ speed high แล้วนะ อ่านะครับ ตรง แอร์ไม่เย็นเหมือนเดิมครับก็แนะนำปิดนะครับปิด off ไปเลยนะครับหรือว่าลูกค้าจะปิด เอ ซี ครับก็สามารถใช้ลมได้นะครับแต่ว่าคอมจะไม่ทำงานครับอันนี้ก็จะปลอดภัยนะฮะอ่ะประมาณนี้ ในส่วนของเครื่องสแกนครับก็ก่อนทำการถอดรื้อนะครับเราก็จะทำการสแกนให้ลูกค้านะครับทุกครั้งนะครับทุกครั้งนะที่มีพวกระบบไฟว่าเชฟนั้นจะพวกซอฟต์แวร์เขาจะล้ำกว่า อีซูซุนะครับประมาณนี้นะครับปกตินะครับก่อนทำการรื้อครับติดตามชมครับ นี่นะครับก็มาให้ดูนะครับจุดที่มีการรั่วนะครับอ่ะก็อย่างที่เราเห็นนะฮะ จุดที่มีคราบเหลืองๆนะฮะอ่าประมาณนี้ นี่นะครับชัดๆเลยนะครับ เหลืองอ๋อยเลยนะครับนี่นะครับ รั่วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก่อนทำการรื้อนะครับโปรดมั่นใจครับว่าแม่นยำและตรงจุดนะครับ ครับผมนี่ก็จะเป็นแนวทางการถอดรื้อนะครับเราก็ทำการแกะชิ้นส่วนต่างๆนะครับก็พร้อมที่จะ ยกนะครับในส่วนนี้นะครับออกมาแล้วนะครับเพราะว่าได้คลายน็อตอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ นะครับเราก็ทำการนะฮะแกะนะครับ ชิ้นส่วนนะครับคอนโซลออกไปที่เรียบร้อยนะฮะเหลือคานเหล็กนะครับเราก็ทยอยถอดน็อตอยู่นะฮะ โอเคครับ นะครับก็มาให้ดูสภาพตู้นะครับที่ทำการถอดรื้อออกมาแล้วนะครับจุดรั่วอย่างที่เห็นนะฮะ นี่นะครับ อ่ะครับก็ รั่วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับเคสนี้นะฮะก็ไม่ต้องอัดลมเช็ครั่วอะไรให้วุ่นวายนะครับเพราะว่า เชฟเขาจะมีสารเรืองแสงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกรณีที่มีการรั่วก็เจอง่ายครับ นี่ครับสภาพตู้ ก็ประมาณนี้ นี่นะครับ นี่นะฮะรั่วนะฮะรั่ว อ่านะครับอันนี้ก็ อ่าสอบถามนะครับอ่า เวลาอ่ะช่างยูไขรอยต่อนะครับจุดเชื่อมระหว่างด้านนอกกับด้านในนะครับแกะออกนะครับก็ พบว่านะครับมีกลิ่นนะครับคล้ายน้ำยากระป๋องนะครับจึงได้สอบถามลูกค้าซ้ำอีกรอบนะครับก็ได้ใจความว่าลูกค้าซื้อมา ซื้อมานะครับซื้อมาเติมเองนะครับสองครั้งนะครับ โดยเป็นอ่ายี่ห้อนะครับแมกลอนนะครับระวังนะครับ ขวดสีขาวน้ำเงินคาดแดงนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับระวังไว้ให้ดีนะครับยี่ห้อนี้นะฮะ แมกลอนนะครับ นี่นะครับ เติมทีไรครับชิบหายทันทีนะครับนี่นะฮะมันไม่ใช่เอามาเติมในรถยนต์นะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับอ่าครับ นี่นะครับต้องหาข้อมูลนิดนึงนะครับไม่งั้นนะฮะเป็นแก๊สติดไฟนะครับ มีทำปฏิกิริยากับ อ่าน้ำออกซิเจนนะครับนี่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับก็แต่ยอดขายเขาดีมากเลยนะฮะ อ่ะนะครับก็ เสพข้อมูลกันนิดนึงนะฮะ ขั้นตอนการล้างชิ้นส่วนคอนโซลที่ทำการถอดรื้อออกมานะครับ อันนี้ก็เพิ่งตากแดดนะครับ ก่อนล้างพัดลม blower ครับ ครับก็มาให้ดูสภาพตู้แอร์ลูกค้านะครับที่มีการรั่วซึมนะครับที่เราทำการถอดออกมานะครับให้ดู นี่นะครับ เป็นสีเขียวๆนะหรือว่าปนเหลืองหน่อยก็คือน้ำมันคอมที่เขาเสื่อมนะครับแล้วก็บวกสารเรืองแสงครับที่ในเชฟนั้นจะมีการให้มาครับนี่นะครับเห็นไหมเขียว อ่ะตรงนี้อ่านะครับ อ่าประมาณนี้ก็รั่วแน่นอนนะสำหรับเคสนี้นะฮะ นี่นะครับสภาพตู้นะครับหน้าตา ตู้เคยล้างสองกล้องมาแล้วนะครับเคยล้างสองกล้องมาแล้วนะครับนี่นะครับ ว่ารถลูกค้านะครับจะไม่มีกรองแอร์มาให้นะครับจะไม่มีกรองแอร์มาให้นะครับก็คือดูดสดนะครับดูดสดนะ นะครับดูดสด นี่นะฮะเห็นไหมฮะ ตรงใส่กรองแอร์ยังปิดตายมาอยู่เลยนะครับอันนี้เราก็จะกรีดทิ้งแล้วก็ใส่เป็นฝาปิดกรองแอร์แท้ให้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็จะช่วยกรองฝุ่นก่อนที่จะเข้าตู้แอร์ให้ลูกค้าได้นะครับ ขั้นตอนการเป่าทำความสะอาดฝุ่นภายในห้องโดยสารนะครับ อันนี้ช่างยูเช็ดไปแล้วนะครับเช็ดแล้วก็เป่า เราจะเช็ดซ้ำให้นะครับมั่นใจว่าสะอาดนะครับตรงคานเหล็กนี่คือเคลียร์ฝุ่นให้แล้วนะครับ นี่นะครับ อ่านะครับก็มาให้ดูนะชิ้นส่วนต่างๆที่ทำการถอดรื้อออกมาก็ล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับนี่นะครับหลังจากที่เราเช็ดล้างทำความสะอาดเป่าฝุ่นตากแดดอะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ ที่เห็นนะครับใบ blower นะครับเราทำการล้างให้นะครับนี่นะครับ ขาวสะอาดนะครับเราจะล้างล้างแยกนะครับเพื่อที่จะ กันปัญหาเรื่องอ่า น้ำเข้าไปในบูชนะบูชคาร์บอนอะไรพวกนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีส่งเสียงดังให้ลูกค้าได้ยินนะครับอ่าโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอะไหล่กันบ้างนะฮะนี่ก็จะเป็นอะไหล่นะที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับก็นี้ก็จะเป็นอะไหล่แท้เลยนะครับจะเป็นแป๊บเชื่อมนะครับนี่นะครับแป๊บเชื่อมนะครับอะไหล่แท้นะจะเป็น จี เอ็ม นะครับ จี เอ็ม นะครับ จี เอ็ม นะครับ ครับประมาณนี้นะครับพาตรงนะครับ Chevrolet Colorado นะครับสองพันสิบสองถึงสองพันยี่สิบนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนี่ก็จะทำการเปลี่ยนโอริงให้ลูกค้าด้วยนะครับก็ ฟลัชชิ่ง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมโดยใช้น้ำมันคอมสไนพีบีร้อยนะครับ กรองแอร์นะครับที่จะทำการติดตั้งให้ลูกค้าใหม่นะครับเนื่องจากของเดิมไม่มีมานะครับก็จะใส่ให้นะครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องของกรองฝุ่นนะฮะก่อนที่จะฝุ่นจะไปจับตู้แอร์นะครับจะช่วยถนอมตู้แอร์ให้อายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับอ่าพอเปลี่ยนกรองก็ต้องมีฝาปิดนะครับฝาปิดก็สามารถสามารถใช้ร่วมกับนะครับอ่าอีซูซุนะครับนี่นะฮะว่าอะไรก็สามารถใส่อีซูซุอีซูซุได้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับก็เป็นฝาปิดแท้นะครับอ่ะนะครับใช้ได้สบายใจนะครับ ก็มีใส่ตะแกรงนะครับลูกค้าอันนี้ อ่านี่แจ้งมาว่าอยากใส่ตะแกรงคือปกติไม่ไม่แจ้งช่างยูช่างยูก็ใส่ให้อยู่แล้วนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะ โอเคนะครับก็จะได้ทำการประกอบให้ลูกค้าเนาะนะครับตู้แอร์เดิมนะฮะซ้ายมือฮะตู้แอร์ใหม่ขวามือนะครับ ขั้นตอนการประกอบตู้แอร์นะครับ ก็ทำการติดตะแกรงเหล็กกันหนูให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ หมดปัญหาเรื่องหนูที่จะเข้ามากวนใจนะครับ อ่าครับนี่ช่างยูก็ทำการ อ่าเจาะนะครับ เพื่อที่จะใส่กรองแอร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับโดยเราก็ทำการติดตั้งกรองแอร์เรียบร้อยนะครับก็จะใส่ฝาปิดกรองนะครับ ฝาปิดกรองแอร์นะครับอ่ะน้องใส่เข้าไปเลย ใส่นี่เลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นฝาปิดแท้นะครับ ก็ เนี่ยสวยแบบนี้นะครับ ก็จะมี กรองดักฝุ่นนะครับ ไว้ดักฝุ่นนะครับ สิ่งสกปรกนะครับก่อนที่จะ อ่าเราเราจะสูดดมกันนะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้ก็ อ่าหกเดือนหรือหนึ่งหมื่นกิโลเมตรนะครับ แล้วแต่ คนใช้มากใช้น้อยนะฮะ กับผมนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการฟลัชชิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับนี่นะครับ ครับน้ำมันคอมก็เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ รถลูกค้าเติมน้ำยามาสองรอบก็มีเติมชดเชยน้ำมันคอมด้วยนะครับ รอบละหกสิบมิลลิลิตรนะครับ โดยเป็นน้ำมันคอมลูกสูบนะครับ ซึ่งอ่าต้องใช้เป็นถูกชนิดนะนะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่เป็นคอมลูกสูบตัวนี้นะ เป็นคอมโรตารี่นะฮะอ่า ประมาณนี้ครับ อ่าเดี๋ยวเราทำการแก้ไขให้นะครับ โดยฝัดของเดิมออกนะครับ แล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปตรงสเปคนะครับ นะครับก็มาให้ดูงานประกอบนะครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังจากที่ประกอบตู้แอร์นะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดคอนโซลให้ลูกค้าใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้ ได้นะครับนี่ก็ประมาณนี้ นะครับ เก๊ะ เขี้ยวนะครับ ไม่หักนะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะไหมกิฟนะครับ ขั้นตอนการ ตวงน้ำมันคอมให้ลูกค้านะครับของเดิมนะครับซ้ายมือนะครับที่ทำการฟลัชชิ่งออกมา ก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตรนะครับ สีน้ำมันคอมก็มีสีต่างกันนะครับนี่นะ เห็นไหมว่าน้ำมันคอมเป็นคนละชนิดนะครับ อ่านะครับ ขวามือครับจะเป็นน้ำมันคอมเพรสเซอร์ใหม่ครับที่จะเติมเข้าไปในระบบให้ลูกค้าตรงสเปคนะครับประมาณนี้นะ ขั้นตอนการฉีดล้างทำความสะอาดแผงน้ำผึ้งแอร์และฟินคอยล์หม้อน้ำครับ นี่ก็จะเป็นหลังจากที่ช่างยูทำการถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์นะครับ ก็ทำการสแกนตรวจเช็คภายในกล่อง อี ซี ยู ให้ลูกค้านะครับซ้ำดูอีกรอบหนึ่งปกติสมบูรณ์นะครับ ผมนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการเติมน้ำยาแอร์นะครับ โดยรถคันนี้เติมน้ำยาแอร์เป็นของไอเบิร์กนะครับแพลตินัมนะครับ ด้วยเครื่องชั่งมาตรฐานนะครับ เติมตรงตามสเปคนะ มาดู ค่าเกจ low high หลังแก้ไขนะครับ ด้าน high side นะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ ส่วนด้าน suction อยู่ที่สามสิบ พี เอส ไอ นะครับประมาณนี้ ส่งงานนะขอบคุณลูกค้านะครับคลองสองรังสิตครับที่มาใช้บริการครับแล้วครับ ขอบคุณครับ